สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก โดยบริษัทไฮโดรไทยจำกัด
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่จับจ้องมองจีน รายการที่จะจับตาดูความเคลื่อนไหวของจีนในทุกมิตินะครับ วันนี้วันตรุษจีนตรงกับวันเที่ยวหรือวันถือพอดี ซึ่งถือเป็นเทศกาลที่คนไทยคุ้นเคยกับธรรมเนียมปฏิบัติ แต่ยังมีบางแง่มุมที่น่าสนใจ เช่นเรื่องของการจุดประทัด 30 ปีที่ผ่านมานั้นมีการห้ามจุดนะครับ เนื่องจากสถานการณ์ฝุ่น แต่ว่าปีนี้กลับมาผ่อนคลายอีกครั้ง และความหมายของธรรมเนียมปฏิบัติที่น่าสนใจทำไมชาวจีนจึงให้ความสำคัญกับปีมังกรเป็นพิเศษ วันนี้คุณพลอยปิยวรรณพาไปพูดคุยกับนักเขียนเชื้อสายจีน ที่สัมผัสวิถีชีวิตของชาวจีนมาอย่างยาวนานครับ
China-THAI Special กับพลอยวันนี้จะคุยกันประเด็นอื่นไม่ได้เลยนะคะ วันนี้ตรงกับวันตรุษจีนพอดี จะพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกเรื่องราวของตรุษจีน แล้วก็อีกหลายแง่มุมที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ แขกรับเชิญของเราวันนี้อาจารย์ปริวัติจันทรค่ะ นักเขียนด้านศิลปะวัฒนธรรมประวัติศาสตร์จีนค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณพลอยครับ
เจาะลึกเรื่องของตรุษจีน ถึงแม้
ครับผม
หลาย ๆ คนลูกหลานชาวจีนอาจจะพอจะรู้เรื่องราวบ้างแล้วแต่ของอาจารย์เนี่ย
อืม อืมอืม
exclusive นะคะ เพราะว่าอาจารย์ไปเมืองจีนบ่อยไปสัมผัสกับประเทศจีนมาหลากหลายแง่มุมเจาะลึกที่ตรุษจีนปีนี้กันก่อน
ครับ ครับ ครับ
หลายคนเรียกว่าปีมังกรทองค่ะอาจารย์คะจริง
ครับ
ๆ แล้วมันเป็นมังกรทองหรือว่าเป็นมังกรอะไรกันแน่คะ
ครับผมครับปีมังกรปีนี้นะครับในปีนักษัตริย์จีนนะครับปีในภาษาจีนกลางเขาเรียกว่าปีเจี๋ยเฉินเจี๋ยเฉินเนี่ยก็คือปีมังกรธาตุไม้
ค่ะ
เป็นปีที่สำคัญของปีมังกรนะครับเพราะว่ามังกรเนี่ยเป็นธาตุไม้
อืม
มังกรสีเขียวมังกรเขียวนะครับและมังกรเป็นสัญลักษณ์ของฤดูใบไม้ผลินะครับอยู่ทางทิศตะวันออกทิศตะวันออกคือที่ที่พระอาทิตย์ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ฤดูใบไม้ผลิคือทุกอย่างผลิดอกออกใบเจริญงอกงามประเทศจีนอากาศหนาวเย็นมาตลอดช่วงฤดูหนาว3 เดือนพอถึงฤดูใบไม้ผลิอย่างช่วงเวลาเนี้ยชุนเจี๋ยเนี่ยคือเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิทุกอย่างเริ่มอบอุ่นขึ้นนะฮะใบไม้เริ่มแตกใบ
อา ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ดอกไม้ก็เริ่มตูมๆนั่นหมายความว่าทุกสิ่งเริ่มฟื้นฟูขึ้นมาเพราะฉะนั้นมังกรเนี่ยก็จึงเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์เขาบอกว่ามังกรน่ะนำมาซึ่งฝนฟ้าให้ตกต้องตามฤดูกาลนะครับคนจีนก็เลยยกย่องมังกรมากเพราะคนจีนมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าตัวเองเนี่ยเป็นหลงเตอฉวนเหยินก็คือผู้สืบสานมังกร
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
พอเวลาเราพูดถึงมังกรทุกคนรู้เลยว่าต้องหมายถึงประเทศจีนลูกหลานพันมังกร
ค่ะ ใช่ อืม
ดินแดนมังกร
ค่ะ
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
เหมือนเป็นสัญลักษณ์ไปแล้วอ่ะเป็นตัวแทนของชาวจีนทั้งหมดเลย
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ทีนี้วันนี้ที่เราออกอากาศกันเนี่ยอาจารย์ตรงกับวันตรุษจีนพอดีแล้วเราก็ท่องกันมาตั้งแต่เด็กอ่ะวันไหว้วันจ่ายวันถือหรือว่าวันเที่ยวใช่ไหมวันนี้คือวันนี้อยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยวันไหว้วันจ่ายวันถือ
ครับผม ครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ ครับผม
คนจีนเขาทำอะไรกันและอาจารย์ที่ไปสัมผัสมามันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างแล้วคะ
อ่าฮะ ครับ โอเคอันนี้ในมิตินี้นะครับผมขอเล่าใน 3 บริบท ก็คือ 1 ก็คือตัวเองเป็นลูกคนจีนนะครับ
ได้ค่ะ อืม ค่ะ
ตั้งแต่เด็กเลยพ่อแม่ปฏิบัติอย่างไร 2 ทุกวันนี้ตัวเองสืบสานอย่างไรต่อ
อ่า
และ 3 จากประสบการณ์ที่ไปจีน คือผมไปในฐานะเป็นทีมงานผู้ผลิตสารคดีโทรทัศน์นะครับ
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนที่ชอบไปเที่ยวเมืองจีนนะครับโอเค
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กมาเนี่ยครับ ประเพณีตรุษจีนเขาจะเรียกว่าตั้งแต่วันเสี่ยวเหนียน เสี่ยวเหนียนก็คือวันที่
อืม
24 เดือน 12 ลาเย่24日
ค่ะ อันนี้ก็คือก่อน วันจ่าย
ก่อนวัน ก่อนวันจ่ายก่อนวันจ่ายคือผ่านมาตรงกับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเขาเรียกว่าวันที่ส่งเจ้าขึ้นสวรรค์เขาเรียกว่าคนจีนแต้จิ๋วเรียกว่าซิงเจียทีส่งเจ้าขึ้นสวรรค์ทำไมครับเขาบอกว่า
เออ อ๋อ ค่ะ อ่า
ทุกบ้านจะมีเทพเจ้าเตาไฟอยู่เทพเจ้าเตาไฟคือเทพเจ้าองค์หนึ่งที่เย็กเซียนฮ่องเต้ส่งมาประจำครอบครัว
ค่ะ
แต่ละปีก็จะจดไว้เลยว่าใครทำอะไรไว้บ้างก็จะไปทูลรายงานต่อเย็กเซียนฮ่องเต้
มีบัญชี <chuckles> ค่ะ
มีบัญชีนี่เป็นความเชื่อหลังจากนั้นเราก็จะทำความสะอาดบ้านเรือนนะครับ
อ๋อ
ความบ้านเรือนนะภาษาแต้จิ๋วบอกสอยทุ่งก็คือทำความสะอาดเพราะทั้งปีอาจจะฝุ่นเกาะอะไรต่างๆจากระเบียบบ้านใหม่นะฮะอันนี้ก็เป็นกุศโลบายของคนจีนทำให้บ้านเรือนสะอาดสดใสนะครับอะไรเก่าอาจจะทิ้งไปเอาของใหม่ๆเข้ามานะครับแล้วก็มีติดตัวชุนเหรียญ
ค่ะ อืม ทิ้งไป ค่ะ อ๋อ
ชุนเหรียญนะครับชุนเหรียญคือคำมงคล
มงคลค่ะ
ก็จะเป็นกระดาษสีแดงนะครับแล้วก็เขียนด้วยหมึกสีดำเพราะว่าคนจีนถือว่าต้องเป็นหมึกสีดำเพราะว่ามั่วเนี่ยก็เป็นสีดำนะฮะไม่คนจีนไม่ถือว่าเป็นสีดำเป็นสีที่ไม่เป็นมงคลแล้วก็พอมาถึงวันจ่ายก็ต้องเตรียมละเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆ
อื ม ค่ะ ค่ะ ช้อปปิ้ง <chuckles> ค่ะ
ช้อปปิ้งครับผมนะฮะสมัยก่อนก็ต้องไปซื้อเป็ดซื้อไก่มาเป็นตัวๆเลยนะครับที่ขาดไม่ได้ก็คือปลา
ค่ะ อืม
เพราะคนจีนบอกเหนียนเหนียนเหยาหวีมีกินหรือมีใช้ตลอดไปนะครับแล้วก็จะต้องมีพวกผลไม้มงคลที่มีความหมายแล้วก็มีพวกเครื่องกระดาษเงินกระดาษทองอีกอย่างหนึ่งที่จะต้องมีคือขนมเข่งเพราะคนจีนบอกว่าคือเหนียนเกาโดยคติบอกว่าเหนียนเหนียนเกาเซิงนะครับเติบโตขึ้นทุกปี
อ๋อ เหนียนเหนียนโหยหยี ค่ะ อืม อ๋อ ดีขึ้นดีขึ้น
ดีขึ้นทุกปีคนเราต้องดีขึ้นทุกปีถูกต้องไหมครับอันนี้ก็คือเพื่อมาเตรียมในวันไหว้หรือวันฉูซีก็คือเมื่อวานนี้นะเมื่อวานนี้นะครับเราก็จะไหว้เจ้ากันนะครับทีนี้ในค่ำคืนของวันฉูซีเนี่ยเป็นวันที่สำคัญมากเขา
ค่ะ อ่ะ เมื่อวานนี้ ค่ะ ค่ะ อืม
จะต้องกินอาหารนะร่วมกันทั้งครอบครัวเขาเรียกว่าถวนเหวียนฟั่นนะครับคือเป็น
ค่ะ
กินสมานฉันท์ทั้งครอบครัวเลยเพราะฉะนั้นลูกหลานนะครับที่ไปทำงานหรือไปเรียนหนังสือต่างบ้านต่างเมือง
ค่ะ ใกล้ไกลขนาดไหน
ก็ต้องเดินทางกลับมาบ้านนะอย่างตอนนี้คนจีนนะครับเดินทางกลับละตั้งแต่เมื่อ
ค่ะ
3-4 วันก่อนเพื่อกลับมาในวันนี้
ค่ะ
นอกจากมาไหว้เซ่นไหว้บรรพบุรุษแล้วก็ต้องมากินเฉินเหยินฟั่น
อา
ในบ้านหลังจากนั้นก็แฟนรายการทีวี
ค่ะ
CCTV
อืม
ก็จะดูอะไร
หวานหุ้ย
หวานหุ้ยตอนเย็นนะครับถ่ายทอดสดจากทั่วประเทศจีนใช่ไหมฮะมีการแสดงมีคำอวยพรมีเรื่องมงคลต่างๆมากล่าวเพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วในตอนเวลาเที่ยงคืน คนจีนเขาเคาน์ดาวน์เสร็จเขาทำอะไรเขากินเกี๊ยว
อา ค่ะ
เจียวจือ
ทำกันเองด้วยบางบ้านใช่ไหมคะเกี๊ยว
ใช่ทำกันเองนะฮะก็นวดเปลือกเกี๊ยวแล้วก็ห่อเกี๊ยวเป็นเกี๊ยวต้มนะครับเจียวก็พ้องกับคำว่าเกี่ยวเนื่องไป
ค่ะ อ๋อ
เกี่ยวเนื่องไปหมายความว่าสิ่งต่างๆที่ดีงามขอให้เกี่ยวเนื่องจากปีนี้ไปยังปีใหม่
อา มีความหมาย
มีความหมายนะนี่คือคนนี่คือคนจีนครั้นถึงพอในนี่พูดถึงประสบการณ์นะครับของส่วนตัวแต่ตอนในสมัยตั้งแต่เล็กๆเลยคุณแม่เนี่ยก็จะไหว้อัญเชิญเทพเจ้าแห่งโชคลาภหรือไฉสิงเอีย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ทุกวันนี้เป็นหนึ่งในเทพเจ้ายอดนิยมนะเทพเจ้าแห่งโชคลาภขอให้มีความมั่งมีสีสุขนะครับก็จะตั้งโต๊ะไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอียของที่ไหว้ก็จะเป็นพวกอาหารเจมีวุ้นเส้น
ใช่ๆค่ะ วุ้นเส้น
เห็ดหอมเห็ดหูหนู
เต้าหู้ฟองเต้าหู้
ฟองเต้าหู้นะรวมไปถึงพวกอะไรดอกไม้จีนนะครับแล้วของที่ไหว้อย่างนี้นะฮะนะเช้ามาคุณแม่ก็จะเอาอาหารเจทั้งหมดเอามาผัด
ค่ะ ค่ะ
มื้อเช้าในวันตรุษจีนซึ่งหรือถือเป็นวันถือเราก็จะกินอาหารเจเป็นมื้อแรกเพราะว่าเรากินหมูเห็ดเป็ดไก่มาแล้วเนี่ย
ค่ะ อา เต็มที่ไปแล้ว <chuckles>
เมื่อคืนกินถั่วหย่อนฟ้านไปแล้วคนจีนก็บอกต้องล้างท้อง
ค่ะ
จริงๆแล้วมีกุศโลบายอย่างหนึ่งการกินอาหารเจก็เพื่อให้ความเคารพกับเทพเจ้าเราอัญเชิญเทพเจ้ามาแล้วนี่เราต้องแสดงความเคารพใช่ไหมฮะก็คือเป็นการความเคารพก็คือทานอาหารเจไม่มีเนื้อสัตว์แล้วในวันถือนะฮะหรือเป็นวันตรุษเนี่ยในอดีตของครอบครัวตัวเองเลยตั้งแต่เด็กเลยคุณพ่อคุณแม่จะบอกว่าวันนี้นะห้ามกวาดบ้านเพราะว่าเดี๋ยวทรัพย์มันจะไหลออกไปอย่าไปตัดผม
อืม ค่ะ ค่ะ อา
อย่าตัดผม
เล็บด้วยไหมคะ
เล็บด้วยไอ้ของที่ตัดไม่เอาถูบ้านก็ไม่ให้ถูซักผ้าก็ไม่ให้ซัก
ห้าม <chuckles> ค่ะ
และพูดจาเป็นมงคล
ต้องพูดเพราะ
พูดเพราะแล้วตอนเช้าตื่นมาต้องพูดคำมงคลอวยพรก่อนอย่างลูกก็ต้องอวยพรพ่อแม่ก่อนนะฮะ
ค่ะ เด็กๆก็อวยพรผู้ใหญ่
อย่างนั้นเป็นต้นนะครับแล้วก็มีการแจกอั่งเปา
ค่ะ อ๋ออันนี้เป็นไฮไลต์ที่หลายๆคนรอเลยซองแดง
<laughs> ที่รอเลย ซองแดงๆข้างในต้องมีปึกหนาๆยิ่งหนายิ่งชอบอันนี้ก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติซึ่งทุกคนยังปฏิบัติกันอยู่อีกอย่างหนึ่งนะครับที่คนจีนในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยทางรัฐบาลจีนขอความร่วมมือคนจีนเกี่ยวกับเรื่องการจุดประทัด
ๆต้องหนาๆยิ่งหนายิ่งชอบ ค่ะ อุ๊ยอันนี้เป็นไฮไลต์เลยนะเพราะว่าเวลาถึงตรุษจีนอะทุกบ้านจะได้ยินเสียงปุ้งปังปุ้งปัง
จริง ใช่
เมืองไทยนี่ก็คือได้ยินเยอะมากแต่ว่าก่อนหน้านี้เพิ่งรู้ว่าจีนเขา
ใช่ฮะ
ห้าม
ใช่เขาห้ามจริงๆแล้วประทัดนะครับน้องพลอย
ค่ะ
มันเป็น ตามตำนานถือเป็นจุดเริ่มอันหนึ่งของเทศกาลตรุษจีนเพราะเขาบอกในอดีตนะมันมีพวกสัตว์ร้ายเขาเรียกว่าตัวเหนียนนะออกมาอาละวาดในช่วงเวลานี้ในช่วงวันตรุษจีนมาทำงานแล้วก็มีคนเขาเลยคิดขึ้นมาว่าถ้าเราติดกระดาษแดงนะแล้วก็เอาไอ้ดินระเบิดไปใส่ไว้ใน
ใช่ ค่ะ มาทำร้าย อืม ค่ะ
บ้องไม้ไผ่ก็คือจุดประทัดออกไป
อืม
นะทีนี้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาจีนประสบปัญหาอย่างเช่นบ้านเราเจออยู่วันนี้คือปัญหาของฝุ่นควัน
PM 2.5
ใช่ครับทางรัฐบาลจีนเขารณรงค์อย่างเข้มแข็งมากก็เลยขอความร่วมมือว่างดแต่ตอนนี้รู้สึกว่าการแก้ไขปัญหานี้เขาแก้อย่างได้ผลนะอันนี้ต้องยกย่องว่าเขามีวิธีการต่างๆมากมายแต่ปีนี้ก็เหมือนกับว่าผ่อนคลายให้เพราะมีบางคนบอกว่าถ้าไม่มีประทัด
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
เสียงดังในวันตรุษจีนไม่มีกระดาษแดงคำอวยพรแดงแล้วตรุษจีนจะมีความหมายอย่างไร
โอ้เพราะว่าตามความเชื่อประวัติศาสตร์ก็เชื่อกันมาแบบนั้นว่าจุดเริ่มต้นของจีนมาจากตัวเหนียนมาจากการจุดประทัด
นี่รัฐบาล ใช่ ใช่ นี่คือที่มาของตรุษจีนตามตำนาน
อืม ค่ะ
นะครับทุกวันนี้เนี่ยข้อห้ามต่างๆผมคิดว่าคงลดน้อยลงนะครับตามยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปส่วนบ้านเราเนี่ยก็อยากให้แฟนๆทุกคนนะครับที่เป็นลูกหลานจีนนะครับช่วยการสืบสานประเพณีอันดีงามนี้ไว้นะครับเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้าเราไม่มีอดีตเราย่อมไม่มีปัจจุบันนะครับคนจีนบอกลั่วเย่กุยเกินนะครับ
อืม
ถ้าไม่มีรากต้นไม้จะเติบโตผลิดอกออกผลได้อย่างไรนะครับตรุษจีนก็เป็นเครื่องหนึ่งที่จะชี้นำสู่อนาคตและเป็นเรื่องที่ดีงามอยากให้สืบสานกันต่อไป
ค่ะ ค่ะ ท้ายที่สุดแล้วค่ะอยากให้อาจารย์อวยพรวันตรุษจีนให้กับแฟนๆที่ชมรายการจับจ้องมองจีนอยู่ในตอนนี้ทั้งคนจีนด้วยแล้วก็คนไทยด้วยค่ะ
ครับผม ครับผม ครับผมเข้าปีนักษัตรปีมังกรในปีนี้นะครับก็ขออวยพรให้แฟนๆรายการนะครับจับจ้องมองจีนทุกท่านนะครับก็ขอพูดเป็นภาษาจีนกลางนะครับว่าซินเจิ้งหรูอี้ซินเหนียนฟาไฉ เซินถีเจี้ยนคังหลงหม่าจิงเสินนะครับถ้าแปลก็คือว่าในวันตรุษจีนนี้ขอให้สมปรารถนาขอให้มีโชคลาภ
ค่ะ
สุขภาพแข็งแรงและก็มีสติปัญญาอันแจ่มใส เหมือนกับม้าและมังกร
อ๋อ
หลงหม่าจิงเสินน้อง
คึกคักตลอดเวลา
ถูกต้องทุกตลอดเวลานะครับซึ่งอันนี้สำคัญมากนะครับเขาเรียกคนจีนบอกหมาเต้าเฉิงกงหรือหมาเต้ากงเฉิงม้าไปถึงไหนที่นั่นมีความสำเร็จมังกรไปถึงไหนนำความอุดมสมบูรณ์ชุ่มชื่นไปถึงที่นั่น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สองอย่างนี้คือปัจจัยของความสำเร็จของในชีวิตคนเรา
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากที่มาพูดคุยกับเรานะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
และสวัสดีปีใหม่จีนทุกท่านเลยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะรพีพันธ์วงศ์กรวรเวชค่ะ
สวัสดีครับชุยเหมิงครับ
วันนี้นะคะเราสองคนมาอยู่กันที่สถานีรถไฟปักกิ่งตะวันตกค่ะ
หรือภาษาจีนเรียกว่าเป่ยจิง西站ครับ
ก็มาชมนะคะว่าบรรยากาศในช่วงก่อนตรุษจีนที่จะมาถึงนี้นะคะที่นี่จะมีบรรยากาศตรุษจีนที่เข้มข้นมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ครับแล้วก็ในช่วงตรุษจีนที่นี่ ขนส่งผู้โดยสารจะเป็นอย่างไรครับ
ค่ะตามไปชมพร้อมกันค่ะ
เพื่อต้อนรับเทศกาลตรุษจีนกองงานประชาสัมพันธ์บริหารเขตสถานีรถไฟหลักของกรุงปักกิ่งได้ร่วมมือกับสำนักวัฒนธรรมการท่องเที่ยวสำนักการพาณิชย์และสมาคมยี่ห้อเก่าแก่ของปักกิ่งเป็นต้นจัดกิจกรรมทางวัฒนธรรมเกษมสันต์ทั่วเมืองกรุงโดยมีการจัดแสดงสินค้าอาหารเครื่องดื่มยี่ห้อดังเก่าแก่ของปักกิ่งอีกทั้งหนังสือดีน่าอ่านเพื่อเสริมบรรยากาศสุขสันต์มงคลและให้ผู้โดยสารสามารถนำของดีปักกิ่งติดกลับไปเป็นของฝากได้ด้วย ภายในโซนแสดงสินค้าลิ้มรสวัฒนธรรมปักกิ่งนำความอิ่มเอิบอบอุ่นกลับบ้านมีสินค้ายี่ห้อเก่าแก่ของปักกิ่งเช่นผลิตภัณฑ์อาหารแบรนด์เป็ดปักกิ่งเฉียนจี้เต๋อหม้อไฟตงหลายซุ่นหรือขนมพื้นบ้านของทานเล่นเช่นยี่ห้ออีลี่หงหลัวสือผินเต้าเซียงชุนยี่สือหยวนและเครื่องดื่มเป่ยปิ้งย่างน้ำอัดลมยี่ห้อดังเก่าแก่ของปักกิ่งเป็นต้นเพื่อตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยวและส่งเสริมสินค้าแบรนด์เก่าของปักกิ่ง สำหรับในโซนกลิ่นอายหนังสืออบอวลทั่วเมืองหลวงอ่านหนังสือเติมความรู้รับปีใหม่ได้ร่วมมือกับร้านหนังสือดังเช่นวังฟูจิงชูเตี้ยนซินหัวชูเตี้ยนเพื่อมอบประสบการณ์สัมผัสกับเสียงแห่งประวัติศาสตร์ความเป็นเมืองหลวงแต่โบราณและชีพจรความทันสมัยในยุคใหม่ของกรุงปักกิ่งผ่านหนังสือดีน่าอ่าน นอกจากนี้ยังมีการแจก 10,000 ล็อกอินให้เข้าอ่านหนังสืออิเล็กทรอนิกส์อีบุ๊กได้ฟรีภายใน 40 วันตลอดช่วงงานขนส่งช่วงตรุษจีนของการรถไฟจีนอีกด้วย โดยจะมีหนังสือหลายหมื่นเล่มทั้งเรื่องสั้นบทความนวนิยายหนังสือเสียงเป็นต้นเพื่อให้เป็นเพื่อนร่วมเดินทางของผู้โดยสาร
ไปเที่ยวชมบูธกันมาแล้วนะคะ ได้ของฝากพวกขนมต่างๆมาหลายอย่างเลยค่ะ
ครับ แล้วก็มีของที่ระลึกด้วยครับจริงๆยังไม่จบแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณขั้วซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบของสถานีรถไฟตะวันตกกรุงปักกิ่งครับให้เขาแนะนำว่าสถานีรถไฟตะวันตกกรุงปักกิ่งเขาเตรียมงานอย่างไรสำหรับการขนส่งผู้โดยสารในช่วงตรุษจีนและก็ออกมาตรการที่อบอุ่นอะไรบ้างครับ
ค่ะ
今年的春运，北京西站预计到发旅客接近了1000万人次。
ผู้อำนวยการฮั่วแนะนำว่าการขนส่งผู้โดยสารในช่วงตรุษจีนปีนี้ คาดว่าสถานีรถไฟตะวันตกกรุงปักกิ่งจะขนส่งผู้โดยสารเกือบ 10 ล้านคน และที่ถือเป็นช่วงสูงสุดมีผู้โดยสารออกเดินทางมากสุดในช่วงก่อนตรุษจีน น่าจะคือวันที่ 6 และ 7 กุมภาพันธ์จำนวนผู้โดยสารเฉลี่ยต่อวันอาจมีถึง 210,000 ถึง 220,000 คน สำหรับช่วงสูงสุดของการเดินทางกลับปักกิ่งหลังตรุษจีน คาดว่าจะเป็นวันที่ 16 และ 17 กุมภาพันธ์ โดยสถานีรถไฟตะวันตกกรุงปักกิ่งจะมีการประสานงานกับหน่วยงานกำกับดูแลการขนส่ง เช่น ผู้โดยสารที่เดินทางมาถึงหลังเที่ยงคืน ที่ตามปกติรถใต้ดินจะหยุดให้บริการแล้ว แต่ในช่วงสูงสุดของการเดินทางกลับมาปักกิ่งทำงาน ซึ่งคาดว่าจะเป็นวันที่ 16 และ 17 กุมภาพันธ์ ทางสถานีจะประสานงานกับหน่วยงานกำกับดูแล เพื่อส่งเสริมการขยายเวลาเปิดบริการ ขณะเดียวกันจะประสานงานกับบริษัทรถแท็กซี่ และแพลตฟอร์มเรียกรถออนไลน์ด้วย นอกจากนี้สถานีรถไฟตะวันตกกรุงปักกิ่งจะเพิ่มความถี่การออกรถเมล์กลางคืนทั้ง 8 สาย อีกทั้งจะจัดรถชัตเทิลบัสให้บริการฟรี เพื่อให้ผู้โดยสารที่เดินทางมาสามารถออกจากสถานี ไปต่อยานพาหนะที่เหมาะสมกลับบ้านได้ โดยสะดวกและรวดเร็วมากขึ้น และยังจะมีการเตรียมน้ำร้อน น้ำขิง เพื่อสร้างความอบอุ่นต้อนรับผู้โดยสารที่เดินทางกลับมา
และนี่ก็คือตัวอักษรฝูหรือฮกค่ะ
แล้วก็ต้องกลับกันครับซึ่งมีความหมายว่าฝูเต้า
ความสุขมาถึงแล้ว
แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในปีมังกรหรือว่าหลุงเหนียนต้าฉี
กงสีฟ้าใช้ขอให้ร่ำรวยเฮงๆตลอดปีค่ะ
ช่วงหน้าพลาดไม่ได้กับเรื่องราวกว่า 40 ปีของการเข้าไปทำธุรกิจในจีนของกลุ่ม CP ซึ่งถือเป็นบริษัทต่างชาติรายแรกที่เข้าไปลงทุนในจีน เดี๋ยวกลับมาดูกันว่าณวันนี้ธุรกิจของ CP ในจีนนั้นมีอะไรบ้าง รวมถึงเทคนิคการขายสินค้าให้กับชาวจีน จับจ้องมองจีนอีกสักครู่ครับ